สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อ ช่องของเฮาไพ่ดาวเรืองเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ แม่หมอสายมูนะคะ แม่หมอสายฮาสายมู ใครสนใจสินค้ามูนะคะบ่ว่าสิเป็นน้ำหอมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมไหว้เทพ ไม่ว่าจะเป็นกำยาน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมกลิ่นต่างๆ ไหว้บวงสรวงเทพก็ทักมาถามข้อมูลเพิ่มเติมนะจ๊ะ แล้วก็หินต่างๆนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อแม่หมอได้จ้ะ ใครอยากติดต่อแม่หมอกดเข้าไปเขาที่ว่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีโปรซื้อของแถมดูดวงนะจ๊ะ แล้วก็ดูดวงราคาย่อมเยา และใครอยากดูฟรีนะคะ กดเข้าไปที่เพิ่มเติม จะมีสองทางติดต่อสีดำนะคะ เราจะไลฟ์สดที่ 11โมงเช้านะคะ ช่องสีดำเราจะให้ฟรีนะคะ ใครสนใจฟรีหนึ่งคำถามก็กดเข้าไปเพิ่มเติมได้เลยจ้ะ เราจะไลฟ์สดที่ 11โมงเช้านะจ๊ะ เอาเป็นนั้นว่านะคะ ใครสนใจบ่ว่าสิโปรใดก็ทักหาแม่หมอแล้วกันขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะจ๊ะ และขอบพระคุณผู้ที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะจ๊ะบ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณนะคะ แม่หมอปวงนะคะ ยอมรับว่าปวงจ้านะคะ เอาเป็นว่านะคะเรื่องกันเลยจ้ะมื้อนี้เวลานี้เขาใส่ไพเราเรื่องในหัวข้อนะคะ คุณคือผู้เลือกชีวิตของตัวเอง แต่มีคนอยากเลือกชีวิตให้คุณว่าสั้นนะจ๊ะ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนเนาะว่าคุณเป็นใครเป็นจังไดนะคะ เป็นอย่างคุณถึงมีคนอยากมาเลือกชีวิตให้คุณค่ะ อยากรู้และอยากรู้นะจ๊ะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะจ๊ะไพ่ใบแรกขึ้นมาไพ่ใบแรกขึ้นมา Five of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเป็นคนที่มีมุมานะ คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใด ๆ ที่เกิดขึ้น กว่าคุณจะได้อย่างมาบ่ง่ายค่ะ คุณเป็นคนที่มีคำว่าบุกบั่น บุกบ่าฝ่าฟัน เป้าหมายที่ยากเย็นแสนเข็ญขนาดใดคุณก็เป็นคนที่ไม่หยุดต่อการเรียนรู้ต่อการพัฒนาต่อการเผชิญกับสิ่งยากๆนะจ๊ะ ถือว่าดีค่ะ คุณเป็นคนเก่งเนาะเป็นคนที่เลือกเส้นทางให้กับตัวเองได้นะประมาณนั้นนะ ถือว่าดีค่ะแม่หมอชอบมากเลย คนที่มี energy แบบนี้นะ บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเนาะนะคะ กว่าจะได้ต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝนต้องแก้ไขนะ ไม่มีใครเก่งมาก่อนนะคะ ฉะนั้นต่อค่ะ ขอดูไพ่ใบต่อไปนะไพ่ใบต่อไป The Magician คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่มี Sixth Sense คุณเป็นคนที่ทำงานในทุกสายงาน ไม่ว่าจะทำงานด้านสายพูด ไม่ว่าจะทำงานด้านสายโหราศาสตร์ ได้ทุกสายงาน มีความเก่งเฉพาะด้าน แต่กว่าจะเก่งมาคุณก็ต้องเรียนรู้ คุณก็ต้องฝึกฝน คุณต้องบึกบาฝ่าฟัน ทุกอย่างไม่ได้มาด้วยกลีบกุหลาบ กว่าจะคุณจะขึ้นไปยืนบนเวทีได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายอะนะคะ คุณก็ต้องฝึกฝน คุณต้องเรียนรู้ คุณต้องอ่าน คุณต้องฝึก คุณต้องพัฒนาแล้วพัฒนาอีกอะค่ะ กว่าจะได้นะคะ อันนี้ดีค่ะ ถูกต้องนะ บนโลกใบนี้ไม่มีใครได้อะไรมาง่าย ๆ นะจ๊ะ กว่าจะได้ต้องบุกบ่าฝ่าฟัน ถูกต้องค่ะ อันนี้แม่หมอเห็นนำนะจ๊ะ ดีค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่หยุดต่อการพัฒนา แล้วคุณเป็นคนฉลาดด้วย เกิดวันพุธนำกระไดนะจ๊ะ ต่อค่ะ ขอดูไพ่ใบต่อไปจ้ะ The Chariot ราศีกรกฎคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นนักสู้ตัวยง คุณเป็นขุนพล อะไรที่อยู่ข้างหน้าคุณสู้ยิบตานะคะ ฉะนั้นนะคะเก่งค่ะ คุณเป็นคนที่บอกว่าถ้าดิเฮ็ดแล้ววางแผนแล้วรับรองสำเร็จ อาจจะดูยากสำหรับคนอื่นที่มองว่าเป็นไปบ่ได้แต่คุณทำได้ คุณเป็นนักสู้ตัวยงอะค่ะ ประมาณนั้นเนาะคุณเลือกชีวิตให้กับตัวเองถูกต้องค่ะ ถ้าคุณไม่เลือกแล้วใครสิเลือกให้คุณละจ๊ะนะคะ ดีค่ะ บางคนก็เป็นสาย train ออกกำลังกาย เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี เป็นคนที่มีความเก่ง เป็นผู้หญิงก็เหมือนผู้ชายอ่ะเป็นขุนพลอ่ะทำงานสู้ตุยอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็แบบยิ่งเก่งไปใหญ่ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็สู้ยิบตานะคะ ฉะนั้นมาดูต่อค่ะ ดีค่ะนะคะ ดูไพ่ใบต่อไปจ้ะไพ่ใบต่อไป Six of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนใจบุญ คุณเป็นคนชอบให้ ชอบ support เป็นป๋าเป เป็นคนที่รักคนอื่น support คนอื่นได้ดีนะ เป็นคนที่ถ้าคุณมีความรักเนี่ย คุณจะเป็นฝ่ายให้ คุณจะเป็นฝ่าย support คนรักด้วยซ้ำไปนะจ๊ะ คือคุณพร้อมที่จะให้ด้วยใจ คุณพร้อมที่จะดูแล คุณพร้อมที่จะ support คนรักคุณ ถ้าคุณมีเท่าที่คุณทำได้นะจ๊ะ ถือว่าดีนะคะแม่หมอเชื่อว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ แล้วก็ชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่คุณทำได้นะจ๊ะ ฉะนั้นมาดูต่อค่ะ อยากรู้อีก Five of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรแต่คุณไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเรื่องความรักใช่ไหม เพราะว่าคนรักของคุณอาจจะคิดว่าคุณเป็นของตุยก็ได้ เพราะว่าคุณเป็นฝ่ายให้ คุณเป็นฝ่ายอะไรก็ได้ คุณเป็นฝ่ายแบบ อะลุ่มอล่วยกับความรักอ่ะ คุณมักจะถูกคนรักเท คุณมักจะถูกคนรักที่ไม่ให้ค่า คุณมักจะถูกความรักที่ เข้ามาในชีวิตหวังหลอกปอกลอกก็ได้ เพราะคุณเป็นฝ่ายให้ไงสิปอกลอกแบบใดได้หมดไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นความรัก เพราะคุณแคร์ความรักมากกว่าตัวเองอะประมาณนั้นนะจ๊ะ ถ้าเปรียบเสมือนไพ่ Six of Pentacles เนี่ย คุณจะให้มากกว่ารับโดยที่คุณไม่หวังผลน่ะเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นของตุยก็ได้ ได้หมดนะจ๊ะ ไม่มีใครผิดใครถูกเพราะความรักยิ่งให้ยิ่งเสียเปรียบนะ ให้มากก็ดูเหมือนแคร์มาก ให้มากก็ดูเหมือนเป็นของตุย อันนี้แปลกเนาะคนเฮานี่แปลกเนาะ เวลาได้สิ่งดีๆมักบ่รู้ค่าประมาณนั้นแหละ คุณเป็นคนประมาณนั้นนะให้มากกว่าที่ตัวเองได้รับอะนะ ให้มากที่กว่าตัวเองได้รับ พอถึงจุดจุดหนึ่งแต่คุณเป็นคนที่ชัดเจนนะ แต่ถ้าไม่รักก็ไม่เป็นไร คุณก็พร้อมหันหลังประมาณนั้นนะจ๊ะอุ้ยคุณเลือก บางทีคุณก็เลือกตัดจบกับคนที่ไม่ให้ค่าคุณก็ได้ เพราะไพ่ขึ้นมา Five of Pentacles เนี่ยคือหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ หันหลังให้กับสิ่งที่ไม่รักคุณ หันหลังให้กับสิ่งที่ดูคุณเหมือนด้อยค่า คุณเพิ่งจะหันหลังมาใช่ไหมนะคะวันนี้เรามาดูกันนะคะว่าในเมื่อคุณหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ดีอาทิเช่น งานไม่ดี ความรักบ่ดี ในเมื่อคุณเป็นป๋าเปแล้วอ่ะเขายังไม่เห็นค่าเรามาดูกันนะคะว่า แล้วเขาน่ะจะทำยังไงต่อใครเขาคนนั้นเป็นใคร คนคนนั้นที่ทำให้คุณหันหลังนี่แหละ คนคนนั้นที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า บ่เอาเนี่ยจ้ะเป็นไผเนาะมาเบิ่งเนาะ Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัสเขาก็เชื่อว่าคุณเป็นโชคชะตาของเขานะ เขาเชื่อว่าคุณเป็นคนรักของเขาและเป็นโชคชะตาที่นำพาให้คุณสองคนมาพ้อกัน เขาเชื่อแบบนั้นนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ ในเมื่อเขาก็รักคุณนะ ดูท่าเนี่ยเขาอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำไป แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ The Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัสเขาเชื่อด้วยว่าคุณสองคนเป็นคู่กัน มาดูแซะ Ten of Cup จริง ๆ เขาก็รักคุณนะ แล้วเกิดอะไรขึ้น เขาเป็นคนที่รักคุณเช่นเดียวกันเนี่ย เห็นไหม แล้วเกิดอะไรขึ้นขอดูหน่อยเซ Ten of Cup นะคะเขาก็เชื่อว่าคุณเป็นคู่ Two of Wands ถึงเวลาต้องตัดสินใจ ถึงเวลาต้องเลือกชีวิต หรือเขาต้องเลือกช่องทางการงาน หรือเขาต้องถึงเวลาต้องเลือกนะ ว่าจะเลือกอะไรดีเส้นทางไหน งานหรือความรักหรือคนสองคน หรือเขาอยู่ในระหว่างที่ต้องเลือกก็ได้จะเอาอะไร จะทำยังไงต่อในชีวิตก็ได้จำเป็นต้องเลือกแต่ถามว่าเขารักคุณไหมเขาก็รักนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักนะ Death ราศีพิจิกนะ ความรักครั้งเนี้ยจบไปแล้ว เพราะเหตุผลอาจจะเป็นเพราะงาน อาจจะเป็นเพราะอยู่ไกลกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเราสองคนไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน อยู่คนละที่อยู่คนละไกลๆกัน หรือความสัมพันธ์อยู่ดีก็จบกันโดยบ่เป็นท่ามาเกิดเดี๋ยวมาดูต่อค่ะนะ แต่ความสัมพันธ์นี้น่าจะจบไปแล้วล่ะนะคะ มาต่อค่ะ Two of Cup จริงๆ คุณสองคนรักกันนะ รักกันนะคะ แต่มันต้องมีอะไรในกอไผ่เนาะถ้ารักกันแล้วทำไมถึงอยู่ดีๆ ก็จบกันโดยบ่เป็นท่านะคะไพ่ขึ้นนะ จริง ๆ คุณหันหลังให้เพราะเขาอาจจะหันหลังให้คุณก็ได้ หรือเขามีความลังเลก็ได้เขารักคุณแต่เขายังมีความลังเลสิเอาจังใดดีก็ได้นะ หรือเขาลังเลว่าสิจังใดคือยึกยึกยักยักอะสิเอาบ่เอาเฮ็ดเหมือนแบบ เข้าใจคำว่ายึกยึกยักยักเนาะสิเอาบ่เอาสิเอาบ่เอาสินะเฮ็ดเหมือนของเล่นน่ะ ประมาณนั้น คุณเป็นคนจริงจังกับชีวิตน่ะประมาณนั้นนะจ๊ะตอนนี้เรามาดูกันนะคะ เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ คุณเลือกหันหลังให้คุณเลือกเดินทาง ในขณะที่เขากำลังลังเลว่าจะเอาจังใดต่อประมาณนั้น แต่คุณไปแล้วประมาณนั้นก็ได้นะ ได้หมดนะคะ เรามาดูนะคะ เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์วสันคนคนนั้นที่เขาอยากเลือกชีวิตให้คุณเป็นอย่างไรมาเบิ่งเนี่ย Ten of Swords คือคนคนนี้เจ็บนะคะ หรือเคยทำให้คุณเจ็บก็ได้ คนคนนี้เจ็บกับการกระทำของตัวเอง หรือคนคนนี้เคยทำให้คุณเจ็บก็ได้นะ Ten of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่ใบต่อไป The Last Judgment สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเพราะบุญและกรรมคุณต้องได้มาชดใช้กันนะคะ มาดูต่อค่ะ คุณและคุณทั้งสองคนได้มาชดใช้ซึ่งกันและกันนะจ๊ะ แล้วจะเป็นยังไงต่อ ไพ่ขึ้น Queen of Wands ไพ่ขึ้นจริงๆ คุณก็รู้ว่าคุณสองคนได้มาเจอกันเพราะโชคชะตาโดยบุญและกรรมนำพาให้มาเจอกัน ถ้าถึงเวลาจะต้องแยกก็ต้องแยกเฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ ต้องปล่อยนะจ๊ะ คุณก็ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ก็ได้แค่เจ็บ แต่ก็บ่จมปกบ่นั่งเฝ้าบ่นั่งทนทุกข์ทรมาน คุณตื่นได้ คุณตื่นรู้ คุณเข้าใจชีวิต คุณเข้าใจธรรมชาติ ว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่จบก็คือจบอะไรที่ไม่ดีก็บ่โฟกัสประมาณนั้น คุณก็ไปโฟกัสความมั่นคงของตัวเอง ดีกว่าคุณเข้าใจธรรมชาติชีวิตประมาณนั้นนะคะ คุณเลือกรักตัวเอง Eight of Pentacles แต่ตัวเขาเองเขายังอยากมีคุณนะ ยังอยากได้คุณยังอยากไปต่อยังอยากสานสัมพันธ์กับคุณเอาแล้วเป็นยังคือบ่เห็นล่ะ เกิดอะไรขึ้นในกอไผ่ Eight of Pentacles เขายังเห็นว่าคุณมีค่านะเขายังอยากไปต่อยังอยากเก็บอยากมีอยากได้คุณอะ The Moon แต่คุณดูเหมือนอ่านใจยาก คุณดูลึกลับซับซ้อนดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูเป็นคนที่น่าหลงใหลและคาดเดายาก ว่าจะเอาจังไดประมาณนั้น คุณเป็นคนที่คาดเดายากนะปัจจุบันนี้นะ ในใจเขาอะเขาอยากครอบครองอยากมีคุณ แต่ว่าคุณคาดเดายาก คุณคาดคะเนบ่ได้ว่าฮักยังฮักเขาบ่ยังอยากได้เขาบ่ยังอยาก มีเขาเป็นคนที่รู้ใจบอประมาณนั้นนะคนคนนั้นนะจ๊ะ The Moon ราศีมีนนะคะอ่ะแล้วมาดูนะคะว่าความสัมพันธ์สิลงเอยจังใดอยากรู้ได้อยากรู้ว่าสั้นไพ่ใบแรกขึ้น The Sun คุณเลือกที่จะอยู่สันโดษก็ได้นะ หรือตัวคุณเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ไหมคะ คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานก็ได้ หรือคุณเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ก็ได้ หรือเขาก็ได้ณตอนนี้คุณไม่เร่งรีบกับความรักความสัมพันธ์ถ้าเขาสิเข้ามานะคะ ฉะนั้นเขาต้องจีบคุณใหม่ เขาต้องจีบคุณใหม่ แล้วมาดูเซเขาจะจีบคุณติดบออยากรู้ Seven of Cups ตัวเขาเองเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะ เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ แต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณบ่จำเป็นต้องให้ไผไล่ล่านะคะ คนที่เจ้าชู้ คนที่มีเสน่ห์สิไล่ล่าคุณบู๊ยบ่ธรรมดานะ ปล่อยให้คนเจ้าชู้ไล่ล่าคุณ Seven of Cups คุณสองคนน่าจะเคยจบกันเพราะเขามีตัวเลือกก็ได้ แต่ตอนนี้คุณอยู่ได้ คุณไม่ไล่ล่า คุณไม่ใส่ใจ คุณไม่แคร์ คุณอยู่เฉยๆนะคะ ฉะนั้นคนคนนี้จะไล่ล่าคุณเองว่าสั้น Seven of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะ ขอดูแซะอู้ตอนนี้คุณไปโฟกัสความมั่นคงตัวเองอยู่ได้ มีเงินโฟกัสงานและเงิน ผู้ใดสิเข้ามาคนคนนั้นต้อง support ในระดับหนึ่งหรือฐานะต้องเท่าเทียมกันกับคุณต้องจริงจังและชัดเจนเท่านั้น ถ้าบ่จริงจังและชัดเจนคุณก็บ่เอาอะค่ะนะคะ มาดูต่อค่ะ Eight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เขามีความเชื่อมั่นว่าคุณสองคนยังมีความผูกพัน ค่อยๆเป็นช้าแต่ชัวร์ประมาณนั้นในสายตาเขานะ ในสายตาเขานะคะ เขามีความรู้สึกว่า Ten of Pentacle ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะแม่หมอเชื่อว่าคุณต่อให้มีเขาเข้ามาในชีวิตคุณก็ไม่ได้โฟกัสมากมาย แต่คุณหันกลับมารักตัวเองอะค่ะ เพราะคุณเลือกเส้นทางให้กับตัวเองมีก็ขอบคุณไม่มีก็บ่เป็นหยังบ่มีเงินฉันก็รวยคันฉันเลี้ยงเจ้าของได้ฉันมีงานมีเงินนะคะ ใครจะอยู่ก็ดีใจใครสิไปก็บ่เป็นหยังนะคะ ประมาณนั้นคุณมีความรู้สึกแบบนั้นอะเพราะว่าตัวคุณเองคุณอาจบางท่านก็อาจจะรวยแล้วบางท่านก็ทำงานเลี้ยงตัวเองได้ บางท่านก็มีความสุขด้วยตัวเอง บางท่านก็บ่ได้สนใจความรักอีกต่อไป ขอให้มีเงินอย่างเดียวก็พอประมาณนั้นนะจ๊ะคุณเลือกชีวิตตัวเองอะค่ะ คือใครจะอยู่คุณไม่ได้เดือดร้อน ใครจะไปคุณก็ไม่ได้เดือดร้อน แต่ถ้าอยู่ก็ดีใจ ก็ขอบคุณทุกโมเมนต์นะคะถือว่าดีนะคะ ถ้าหากคุณเป็นคนที่สามารถทำ energy ตัวเองได้แบบนี้ คุณจะไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับใครจะอยู่หรือใครจะไปนะคะบ่โหยหามากจนเกินไป โหยหามากที่สุดคือเงินเท่านั้นที่ฉันต้องการเบ้ยสุดยอดค่ะนะจ๊ะวันนี้เรามาดูกันนะคะ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ในเมื่อคุณเลือกชีวิตให้กับตัวเอง คนคนนั้นเขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์ ในเมื่อเขาไม่มีเขาเอิ้นแบบว่าไม่มีอิทธิพลเหนือกว่าคุณอะคุณเหนือเขาอะคุณเหนือเขาแล้วเขาจะทำยังไงมาดูเซทั้งๆที่เขาอยากเลือกเส้นทางให้คุณแต่เขาเลือกไม่ได้ ฉะนั้นในเมื่อเขาเลือกบ่ได้แล้วนะคะ แล้วเขามาเบิ่งว่าเขาเสียจังใด Queen of Swords เขาเฮ็ดหยังบ่ได้เขาคาดเดาคุณบ่ได้เพราะคุณเป็นคนที่หนึ่งมีชื่อเสียงก็ได้ เป็นคนที่ทำงานผ่านออนไลน์ก็ได้ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง คืออยู่คนเดียวก็ได้อะที่เฮ็ดหยังใดมากกว่านี้ละจ๊ะถ้าไม่จริงใจนะจ๊ะฉะนั้นดูต่อค่ะ Three of Swords ถ้าเขาเป็นคนที่เคยทำให้คุณเจ็บ คุณก็ต้องระวังมากขึ้น คุณไม่ได้ปล่อยให้เขาเข้ามาในชีวิตง่าย ง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไป กลับเข้ามาต้องระแวดระวังระวังโตมากขึ้นประมาณนั้นนะคะ ดูต่อค่ะ คือตัวเขาเองเขาก็บอกว่าต่อไปเนี้ย ถ้าหากคิดจะมาหาคุณต้องมีคนฝ่าย take action เฮ็ดหยังต้องจริงจังและจริงใจ การกระทำต้องไม่สวนทางกับคำเว้านะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ เขาจะ take action มากขึ้น เขาจะลงทุนมากขึ้น เขาอาจจะชวนคุณไปเที่ยวก็ได้ ได้หมดนะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะอยากรู้ แต่ Temperance ความรักครั้งนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เขาจะ take action เขาจะทำให้สถานะที่คลุมเครือที่มีประเด็นตะกอนนั่นเฮ็ดให้ดีขึ้น ประมาณนั้นนะจ๊ะบุยอ่ะดูซิเขาจะทำยังไงอีกไหนเขาจะพยายามนะ เพราะเขารู้ว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ยาก มันง่าย มันไม่ง่าย เพราะตัวเองเป็นคนทำไว้อะแล้วจะจบอย่างไรอะท้ายที่สุดเขาสามารถทำให้คุณกับเขากลับมาลองมี plan ไปเที่ยวนำกันได้ ต้องเริ่มต้นตรงนั้นให้ได้ก่อน ถ้าคุณมีประเด็นกัน คุณต้องนัดกันไปเที่ยว คุณต้องนัดกันไปเจอกัน คุณต้องนัดกันไปดินเนอร์ หรือไปกินข้าว หรือไปใช้ชีวิต hobby นำกันก่อน ถึงความสัมพันธ์ถึงจะเริ่มต้นที่ดี ประมาณนั้น เขาต้องคิดแบบนั้นนะ เขาวางแผนไว้ว่าจะชวนคุณไปเที่ยว บางคนก็ชวนกันไปปลายเขา ปีนเขา ไปปลายเขาว่าซั่น ไปปีนเขา บางท่านก็แพลนแล้วต้องไปดินเนอร์ ไปฮันนีมูน ไปไสก็ได้นะ ไปเที่ยวไกลๆนำกันนะคะ มีกิจกรรมเฮ็ดนำกันระหว่างสองคนเท่านั้น ถึงจะสามารถทำให้คุณกับเขากลับไปเป็นปกติได้เหมือนเดิมว่าซั่นนะจ๊ะ มาดูต่อค่ะ เขาวางแผนไว้แล้วค่ะ วางแผนจะพาคุณไปเที่ยวไสก็บ่รู้ละ แล้วแต่ แล้วแต่ละคน คือเขารู้โตอยู่นะคะ ว่าถ้าการที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณทอนครั้งเนี้ย ต้องมาเจอตัวจริง ต้องมาฉลองใช้ชีวิต ต้องใช้ชีวิตซิลๆกับคุณนำ บ่ซั้นบ่มีทางได้ไปต่อกับคุณแน่นอน ว่าซั่นตั๋ว อุ้ย เขาอยากบอกรักคุณน่ะ เบ้ย คนคนนั้นจะกลับมาง้อคุณและคุกเข่าบอกรักคุณว่าซั่น เบ้ย บุย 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 I love you ว่าซั่นตั๋วเนี่ย ฟีลนี่ อุ้ย อิจฉาเด้ อิจฉาเด้นะคะ เขาวางแผนไว้ สิพาคุณไปเที่ยว แล้วก็สิบอกรักคุณ เขาจะคุกเข่าอ้อนวอนขอความรักจากคุณ อาจจะขอคุณแต่งงานก็ได้เด้อ ว่าซั่นตั๋ว อุ้ย ตื่นเต้นนำเด้ บาดทีนี้ <laughs> และท้ายที่สุดแผนที่เขาวางแผนไว้นี่สิสำเร็จบ่ มาเบิ่งตะ ไพ่ขึ้นนะคะ กำลังวางแผน กำลังวางแผนแบบแยบยลนะคะ การที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย Knight of Cups กรกฎ พิจิก มีน ธาตุน้ำนะคะ The Lover ราศีมิถุนนะคะ King of Swords ธาตุลม มิถุน ตุล กุมภ์นะคะ ฉะนั้นนะคะ เป็นได้แทบทุกธาตุแหละ มาเบิ่งต่อค่ะ อยากรู้อีก เพจเนี่ยเขานั่งนับวันนับคืนกับการที่จะได้ไปเที่ยวกับคุณอะ Page of Pentacles ธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกรนะคะ นั่งนับวันนับคืน มื้อใดสิได้พ้อกันจักเทื่อเนี่ย จักมื้อ เร่งแล้วเร่งอีกนะคะ ในใจก็โดนเหลือเกินมาค่ะ มาดูต่อนะคะ แล้วจะจบอย่างไร Three of Pentacles นะคะ คือคุณก็อาจจะ ถ้าการได้นัดเจอกันครั้งนี้ คุณอาจจะพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งว่า ดูซิจะลองให้เขากลับมาเป็นแฟนอีกบ่ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะจ๊ะ มาดูต่อค่ะ Ten of Wands แต่มันดูเหนื่อยเนาะ กับการที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เพราะความสัมพันธ์ปล่อยกันให้จบกันไปนาน แล้วจะมาเริ่มต้นรื้อฟื้นใหม่มันยากตั๋วนะคะ มาต่อค่ะ King of Cups แต่ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น บุ้ยคักนะ มา Seven of Wands เขาจะลงทุนมากขึ้น จะยอมเหนื่อยเพื่อคุณมากขึ้น คักนะ มา ขออีกใบหนึ่งแล้วก็หงายนะจ๊ะ ไพ่ใบนี้นะคะ The Hangman ความรักเก่าแฟนเก่าจะลงทุนกับคุณ จะพยายามจะทำให้คุณกลับมารักเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาจะลงทุนมากขึ้น แต่เขารู้ว่าการที่จะกลับมาลงทุนครั้งเนี้ยมันยาก เพราะการที่จะทำให้คนรักแบบ รักแบบสุดใจเลยยากนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ Five of Swords นะคะ คุณตั้งกำแพงไว้สูงอะ คือต้องเข้าใจเด้อค่ะเด้อถ้าเป็นคนรักเก่าเนี่ย คนที่มีกำแพงสูงปีดน่ะ คนที่เคยทำร้ายจิตใจอยู่ดีๆจะให้เข้ามาในชีวิตเลยเป็นไปบ่ได้ค่ะ คุณต้องทำงานหนักนิดนึง ถ้าคุณอยากจะให้คนรักเก่ากลับมาในความสัมพันธ์ แต่จะได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ที่ความพยายามของเขานั่นแหละจ้ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราสิจบจังใดเขาจะสามารถทำให้คุณน่ะ กลับเข้ามารักเขาได้อีกครั้งไหมขอเบิ่งนะ ตอนนี้คุณเลือกที่คุณอยู่คนเดียวได้ด้วยดีแล้วว่า คุณมีความรู้สึกฉันอยู่โสดแล้วดีฉันอยู่คนเดียวได้ทำไมฉันต้องไปโฟกัสกับความรักที่ แบบบ่ให้ค่าแต่อยากควบคุม control อยากมีคุณอยากให้คุณทั้งที่คุณสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วอะแต่ก่อนตอนที่คุณเลี้ยงตัวเองไม่ได้เขากลับทิ้งเท แต่พอคุณมีทุกอย่างแล้วเขากลับมาเพราะหยังคุณก็ตั้งถามตัวเอง ตั้งกระทู้ตรงนี้ก็ได้นะคะ มาดูซิจบอย่างไร อุ้ยคุณเป็นคนที่เลือกได้อะถึงบอกเลย คุณเป็น The Empress ฉะนั้นตอนนี้คุณค่อยเบิงว่าผู้ใดสิ ยอมลงทุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เอาชนิดว่าให้คุณมีความรู้สึกว่าเหมือน queen อะ The Empress อะถ้าเขาจะเข้ามาเขาต้องเข้ามาแบบจริงจังและจริงใจแบบเล่นๆหัวบ่เอาค่ะ ประมาณนั้น คุณเป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้น คุณเลือกชีวิตให้กับตัวเองมากขึ้น อะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่ตอบโจทย์ ไม่คู่ควรจะอยู่กับชีวิตคุณนะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูนะคะในเมื่อเขาจะทำอย่างไรต่อ Justice ราศีตุลถ้าหากของเก่าไม่เคลียร์ว่ามีทางค่ะ เขาต้องเลือกละ ต้องทำให้ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องก็ไม่มีโอกาสกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณแน่นอนนะคะ Nine of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรแม่หมอเชื่อว่า ท้ายที่สุดเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ เห็นไหม Seven of Pentacles รอเขานิดนึงได้ไหมเขาบอก รอเขานิดนึง เขาจะทำทุกอย่างให้ชัดเจน เขาจะเคลียร์ทุกอย่างให้ได้ทำทุกอย่างให้ดีทำทุกอย่างให้ ถ้าหากเขายังของเก่าเขายังบ่ทันได้เคลียร์นะ ยังบ่จบดีนู่นนี่นั่นเขาต้องไปเคลียร์ให้จบอะถ้าไม่เคลียร์จบแล้วจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์จางคุณก็บ่เอาค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ สนใจความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ ถ้าเข้ามาแล้วไม่เคลียร์เข้ามาแล้วบ่ดีเข้ามาแล้วไม่ทำให้คุณดูเหมือนเป็น คนที่ใช่เป็นคนที่ ออกหน้าออกตาสังคมใดคุณก็บ่เอา เพราะคุณไปอยู่ในจุดที่สูงแล้วอะไม่เหมือนก่อนอะคุณไม่เหมือนเดิมแล้วอะคุณเลือกชีวิตตัวเองได้ ถ้าหากใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณถ้าไม่คู่ควรคุณก็บ่เอา แล้วคู่ควรก็ต้องดีด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคู่ควรแล้วบ่ดีจ้ะฉะนั้นนะคะ ขอแค่ใบเดียวแล้วหงายจบนะ Five of Cups นะคะ ความรักเก่าต้องทำงานเหนื่อยนิดนึงนะ ถ้าคิดจะกลับเข้ามา ถ้าไม่เนี่ย Devil ยังไงแม่หมอเชื่อว่าคุณสองคนยังหนีกันบ่ได้นะ เพราะไฟความรักเก่า ยัง Devil ยังมี energy ดึงดูดต่อกันสูงนะคะ แต่นะคะในเมื่อถ้าคุณยังมีวิบากกรรมต่อกันขอดูหน่อยเซแล้วจะจบอย่างไร อ่ะ หงายหลัง ต่างคน คุณถ้าคุณดีลกับคนราศีกันไหมคะ ราศีกันเป็นคนที่ช่างเลือกเนาะหาของถูกใจยาก และตัวคุณเองเป็นคนที่มีเป็น Strength ราศีสิงห์คุณเป็นคนที่มี energy ที่เก่งอ่ะเป็นขุนพลอ่ะ ใครที่จะเข้ามามี energy แตกต่าง Hermit เป็นคนเงียบๆเป็นคนง่ายๆ สาย introvert ชอบอ่านหนังสือนะแล้วก็ตัวคุณเองก็เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ด้วยดีนะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างมีความสุข แล้วเขาจะจบยังไงล่ะ ในเมื่ออ่ะแล้วก็จะลงทุนอะไรเพื่อคุณ แต่แม่หมอเชื่อว่าอาจจะเป็นมีอะไรที่แตกต่างกันแต่ลงตัวนะ คุณสองคนนะ Strength ราศีสิงห์คุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ คุณดีลกับคนราศีกันได้ คุณเป็นคนที่มีความพร้อมทุกด้าน ถ้าเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ต้องเป็นคนที่เลือกที่จะ ต้องชัดเจนกับคุณเท่านั้นนะคะ มาใบเดียวจบหงาย นะ ไพ่ขึ้น Seven of Swords ถ้าเขาเป็นคนที่เคยทำร้ายคุณ การกลับเข้ามาครั้งนี้เขาต้องทำงานหนัก เพราะคุณเลือกที่จะรักตัวเองมากขึ้น ไม่เหมือนเดิม คุณไม่เหมือนเดิมบอกง่ายๆ คุณมีสติ คุณมีปัญญา คุณเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเรียนรู้ที่ความรักที่แท้ทรูคือรักตัวเอง คุณไม่เอาตัวเองเป็นลมหายใจกับเขานะคะ คุณไม่ได้สนใจว่าเขาจะให้อะไรคุณ คุณไม่ได้สนใจว่าตัวเขาเองจะทำอะไรเพื่อคุณ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคุณจะเลือก สิ่งนั้นที่เหมาะสมกับคุณที่สุด ต่อให้เขาพยายามกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาต้องเป็นคนที่จริงใจเท่านั้น ถ้าจริงโจ้บ่เอาค่ะ ประมาณนั้น คุณทำให้เขารู้ประมาณนั้นนะคะ แล้วเรามาดูกันขอแค่ใบเดียว ใบเดียวอีกแล้วนะเอามาเบิ่งกันในเมื่อคุณเป็นคนเกิดวันเสาร์ไหมหรือคนดีกว่าคนถิ่นแดนไกลคุณเป็นคนที่เก่งมากนะ คุณเลือกรักตัวเองนะคะ คุณมี energy ที่คู่ควรเนาะคุณอยู่ได้มีเขาหรือไม่มีเขาฉะนั้นเขาจะสามารถเอา ทำลายกำแพงใจคุณได้ไหม เขารู้หลักการที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหนื่อยนะคะ ยาก Eight of Cup เขามีไอเดียค่ะ เขามีไอเดียที่ดีค่ะ ที่จะกลับเข้ามา แล้วก็ แม่หมอเชื่อว่า คุณสองคนมีโอกาสได้ไปต่อสูงมาก แล้วเขาก็มั่นใจด้วยนะคะว่าเขาสามารถทำให้คุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ และเขาก็มั่นใจด้วยว่าคุณสองคนก็ยังมี เคมีและ energy ตรงกัน เห็นไหมไพ่ Eight of Swords อันนี้ Eight of Cups คุณสองคนยังไปต่อกันได้แม่หมอมีเปอร์เซ็นต์สูงนะกับคนคนนี้ แต่คนคนนี้เข้ามา ต้องจริงจังและจริงใจกับคุณเท่านั้น ถ้าหากการกลับเข้ามา แม่หมอเชื่อว่าไพ่อยากจะบอกว่าเขาต้องเป็นคนที่วางแผนเที่ยวกับคุณ แล้วก็ใช้เวลานำกันเท่านั้นถึงจะสามารถรื้อฟื้นความรักสองเรา หรือเขาเป็นคนวางแผนแล้วแหละ ว่าจะมาใช้ชีวิตนำคุณนะคะ ชิลๆไปนำกัน ฉะนั้นนะคะ เรามาดูกันนะ รอดูนะคะ แม่หมอว่าเร็วๆนี้ไม่เกินเดือนนะคะ หรือเร็วๆนี้ คุณจะได้รับข่าวดีจากคนคนนี้ ถ้าคนที่มีประเด็นกันนะ แต่ถ้าคนไม่มีประเด็นเขาก็จะพยายามมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ แม่หมออยากให้กำลังใจทุกๆคนนะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือบ่มีคู่ ให้เลือกชีวิตตัวเอง คือการมีคู่ทุกคน แม่หมอว่าถ้ามีคู่ดี ชีวิตก็จะรุ่งเรืองไว อันนี้ยอมรับ แต่ถ้าหากการมีชีวิตแล้วเราต้องผูกแขน ผูกขา ผูกคอไว้กับเขาหมดเลยทุกลมหายใจนะ แม่หมอเชื่อว่ามันเหมือนเอาภาระไปแบกไว้กับเขาผู้เดียว วันหนึ่งเขาก็สิเหนื่อยเนาะ ถ้าเขาแบกคนเดียวก็เหนื่อย เหมือนเฮาอะ อยู่ดีเขาโยนทุกอย่างมาให้เฮาตูมหมดเลย ถามหน่อยว่าคุณสิเมื่อยบ่ คุณก็รับบ่ได้คือกันนะคะ ฉะนั้นคนละ 100 มาเจอ 100 รับรองชีวิตจะสบาย บ่เหนื่อยอะค่ะ นะคะ เอากำลังใจให้ทุกคนนะคะ แต่แม่หมอเชื่อว่าคลิปนี้คุณจะได้ไปต่อแน่นอน เอาอยู่ที่คนเก่า 80% นะคะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ ถ้ามาเจอคุณปุ๊บจะมีความรู้สึกว่าประทับใจเลย แล้วก็รักคุณเลย อยากขอชัดเจนกับคุณเลย ถ้าเป็นคนใหม่นะ แต่คนเก่าอยู่ที่ 80% คนเก่า เอ้ย คนใหม่อยู่ที่ 20% คนเก่าอยู่ที่ 80% นะคะ ตอนนี้ใครก็ได้ ใหม่ก็บ่ว่า เก่าก็แล้วแต่ได้หมด คุณบ่ซีเรียส คนคนนั้นต้องเป็นคนที่ดีต่อชีวิตฉันเท่านั้น ถ้าหากต่อให้เก่ามาแล้วไม่ดีคุณก็ไม่เอา เพราะว่าคุณเลือกชีวิตให้กับตัวเอง บุ้ยค่ะ มี energy ที่ทรงพลังมากนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยจ้ะ คุณเป็นผู้เลือกของแท้ คุณเป็นคนที่เลือกชีวิตของตัวเองนะคะ ดีใจด้วยเนาะ จบแบบ happy ending ค่ะ สิ่งที่เลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณอะดีที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้วนะ เลือกชีวิตได้ หาเงินเองได้ ใช้ชีวิตเองได้ ไปไสมาไสเองได้ บ่ต้องมานั่งรอไผนะคะ ส่วนใครสิเข้ามาเป็นกำไล เป็นกระเป๋าแบรนด์เนม หรือเป็นหยังก็แล้วแต่ ถือว่าดีใจหมดนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนที่เบิ่งจนว่าจบ แล้วก็คอมเมนต์นะจ๊ะ และขอบพระคุณผู้ติดตาม ใครอยากติดต่อแม่หมอ ติดต่อซื้อของ หรือว่าสนใจสินค้าใดๆ ก็กดเข้าไปค่ะ เพื่อเพิ่มเติมนะจ๊ะ และถ้าหากใครบอกว่าอยากรู้จักแม่หมอมากกว่าขึ้น อยากเรียนคอร์สออนไลน์ไพ่ก็ทักมาแล้วกันเนาะ ขอบพระคุณทุกๆคนเลย ทุกคอมเมนต์นะคะ ทั้งใหม่และเก่านะจ๊ะ เด้อค่ะเด้อนะคะ เอาเป็นว่าจบตอนนี้ เวลานี้ขอบพระคุณนะคะ แต่ยังไม่จบท้ายที่สุดนะคะ ก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีก ขอให้เงินล้นทับ และขอให้รักดีๆ ไล่ล่าทุกคนเลยค่ะ โชคดีเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า